ครับ ไม่บางเสื้อ ขอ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 เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่โป๊ก่อน เฮ้ยโตดิอุ้ยแต่ตัวหล่อมากเลยนะ
อ้าว
เอาเลยเนาะ
เพิ่งมาที่นี้เลย
แต่งตัวหล่อ
ผมคือแต่ก็มีกันแหละ
แต่ หาแฟนคลับมาไง
เปิดไมค์ก่อน
เอาเลยเนาะ
ได้ไหม ไปครับ
อ่าค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะสีน้ำเงินกับสีแดงความพร้อมเต็มร้อย
พูดเลย
น้ำเงินเหรอน้ำเงินเนี่ยก็
ยังไง
กลางพร้อม แต่ว่าหน้าหน้าอาจจะไม่มีวันนี้เพราะว่า
อ่า
ตัวสีน้ำเงิน เน้นเน้นกลาง
เน้นกลางอ่า
ทีมเก๊ก็เน้นหน้า
ทีมผมก็เน้น
ใช่
เน้นหน้าแล้วก็หัวเราะเน้นตลก
เน้นตลกเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกเราก็เรียกว่าซ้อมกันมาประมาณสองวีคสามวีคก่อนก่อนวันนี้ครับก็ถือว่าแต่ละทีมก็แบบโหตอนซ้อมเราก็เห็นนะกลางทีมสีน้ำเงินก็แบบเล่นเป็นกันหลายตัวแต่ทีมผมเนี่ยพอมาวันจริงปุ๊บมีกองหลังที่ไม่ได้มาหลายคน
อืม ใช่
ก็มีกองหลังรูปร่างสูงใหญ่หลายคนก็เรียกว่าผมคิดว่าฟุตบอลช่องสามปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่
แน่นเลย ใช่
กล้าพูดได้ว่าน่าจะสนุกกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่
ค่ะคือแบบนี้อยากให้จับตาอะไรเป็นพิเศษคะแบบใครมาวินหรือว่าจุดไหนยังไงบ้าง
ยังไงดีจับตานักฟุตบอลของพวกเรานี่แหละหรือว่ามีใครไหม
ก็ น้องๆนี่แหละ New Energy เนี่ยแหละใช่ไหมเจนใหม่ก็คือบางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็อาจจะอาจจะไม่ได้เตะบอลแบบเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาซ้อมปุ๊บเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเขาอะเริ่มพัฒนาพัฒนาแล้วก็เล่นบอลเป็นยิงบอลเป็นจ่ายบอลเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ พัฒนา ใช่ คือสามารถบอกได้ว่าแบบน้องๆเอ่อเจนใหม่ของพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งแต่ว่าหลายๆคนก็จะมี เอ่อเรียกว่ามีกีฬาที่ตัวเองเล่นอยู่แล้วส่วนตัวเล่นบาสเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบมีความฟิตอยู่แล้วแหละแต่โอเคอาจจะเตะฟุตบอลไม่ได้เป็นกันทุกคน
บาส หล่อหล่อหล่อแน่นอน
แต่หล่อแน่นอน
อ่ะอย่างเจนใหม่เราคนไหนเป็นความหวังของทีมเราบ้าง
หล่อแน่นอน ของผมเหรอ
ที่เป็นคนทำประตู
ของผมเหรอ
อ่ะเพราะว่าพี่โป๊ปตอนเลือกพี่โป๊ป
เอาเอาหน้าตาหรือฝีมือ
เอาฝีมือก่อนเพราะว่าตอนเราเลือกรู้สึกว่าคนนี้มั่นใจได้แน่นอนคนนี้
ฝีมือเหรอ
หน้าตานี่ห้ามพูดตัวเองครับไม่ได้
ฝีมือเหรอถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เหรอที่ผมชอบนะ ก็จะเป็น
ไม่เอาผู้หญิงนะไม่พูดชื่อผู้หญิงนะ
ไม่มีทีมทีมเราไม่มีผู้ชาย
ผู้หญิงไม่มีไม่มีผู้ชาย
โอเค
ก็จะเป็นสมิธ
อ่า
นะสมิธ
โอ้โห
แล้วก็
แปดปอดสมิธแปดปอด
ที่ แล้วก็ชอบเอ่อมีนกับภูมิ
อ่
อ่า
น้องมีนกับภูมิใช่ครับ
า
โอเค
ส่วนคนอื่นนะเล่นบอลได้อยู่แล้วแต่ว่าสามคนนี้ก็จะเป็นแบบเข้าตาผมที่
เออเออ
มีไหนมีไหน
ผมว่ามันตัวจริง
มีนิชคุณหรือมีพี
มีนิชคุณ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ของพี่โป๊เป็นมีนพีรวิทย์
อ่
อ๋อ
อ่า
า
นี่จูนอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งเกสใช่ไหมเออ
มีนิชคุณอยู่ฝั่งผม
อ่าแต่ว่าสามคนนี้คือฝากความหวังในการทำลูกโทษได้เอ้ยเตะโทษถูกโทษ
ในการเล่นในการเล่น
ในการเล่นอ่ะ
คือโค้ชจะเป็นอีกอีกอีกชุดหนึ่ง
อ่าอะไรก็เป็นเจนเราอะที่ใครสามารถทำประตูได้ที่พี่โป๊ปรู้สึกว่า
ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะ
เราเองหรือว่าไง
พูดมาขนาดนี้แล้วก็ต้องพูดแล้ว
เจนผมเหรอก็ ก็เหลือผมนี่แหละ
แต่แต่พี่โป๊ปฟิตใช่ไหมคะเพราะหลายคนห่วงตั้งแต่วันที่เนี่ย
ก็
เข่าเข่าหลังเหลิงอ่ะมัน
วันนี้จะเป็นวันที่ได้ลงสนามจริงๆเพราะว่าหยุดมาประมาณอาทิตย์กว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยเพื่อเพื่อที่จะแบบเผื่อจะเล่นวันจริงเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปเจ็บวันซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถามว่าฟิตไหมเท่ากับตอนสมัยก่อนไหมคงไม่หรอกแต่ว่าความเก๋ามันก็ยังมีอยู่
อุ้ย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 อันนี้ต้องให้คนคนอื่นเขาพูดสิเราอ่ะ
ก็เหรอไม่อะไรเนี้ยอันนี้หมายถึงว่าตัวเราเรารู้สึกว่ารู้สึกว่าอย่างนั้น
อ๋ออ่าอ่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อย่างอย่างวันนั้นที่เราจับฉลากที่โป๊กังวลไหมเพราะด้วยความ ที่เราไม่ได้
อ่าฮะ
บาดเจ็บเลยอะไร
มา
จริงๆจริงๆอ่ะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แย่มากแต่ว่ามีน้องๆที่เราอ่ะหวังไว้อ่ะก็ไม่ได้มาสองสามคน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า พอวันจริงก็ต้องเอาละต้องสู้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วอยากจะฝึกซ้อมมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับการลงสนาม
ดีนะผม ผมชอบความของผมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กผมจะแบบตัวต่อตัวเนี่ยอาจจะความสามารถอาจจะไม่ดีมากแต่ว่า ประทับใจตรงที่ว่าน้องๆเล่นกันเป็นทีมเพราะว่าผมจะเป็นนักกีฬาที่แบบชอบเล่นเป็นทีมแบบไม่ไม่ชอบโชว์เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยในนิสัยของผมเองนะแล้วพอได้เป็นกัปตันปุ๊บแล้วน้องๆบางคนก็เลี้ยงเก่งเหลือเกินอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าเลี้ยงพยายามแบบเลี้ยงไปหนึ่งสองจ่ายหรือหนึ่งสองยิงอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นระบบ
อืม อืม
แต่ผมไม่ได้ได้ความตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเออน้องๆทำได้อย่างที่อย่างที่เราอย่างที่เราเป็นกัปตันนะฮะ
อืม
อ่าแล้วความสมบูรณ์ของกัปตันนะครับณวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตัวแค่เตะแล้ว
เอ่อ ผมให้ประมาณสักแปดสิบถึงเก้าสิบ
เฮ้ยก็เยอะนะ
ก็ก็เยอะก็ก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่
แล้วที่บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างคะภาพ
พอได้อยู่ ก็ดีขึ้นครับข้อเท้า ข้อเท้าก็รักษามาเดือนกว่าพอดีก็ แบบเต็มที่ทั้งกายภาพทั้ง หาหมอกินยาอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับว่าจะวิ่งได้เยอะแค่ไหน
ไม่มีความกังวลนะเพราะพี่โป๊เป็นคนชอบเตะบอลอยู่แล้ว
กังวลอยู่แล้วกังวลมากนะ
ใช่
คือนักฟุตบอลนะถ้าบาดเจ็บอะกังวลเพราะว่ามันเคยเล่นเล่นดีแล้วก็เคยแบบร่างกายดีอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
วันหนึ่งมันกระเพกอย่างเงี้ยมันก็มันก็เซ็งอะไรครับ
อืมอย่างอย่างวันนี้ต้องกับต้องวิ่งระวังตรงไหนวิ่งห้ามวิ่งเยอะห้าม่
เอ อ ไม่ยังไม่กังวลต้องลองวิ่งดูจะรู้ครับ
อืม
ก็เต็มเต็มเก้าสิบนาทีแน่นอน
อาจจะไม่เต็ม ไม่เต็มอาจจะให้น้องๆมาช่วยนิดนึง
ซึ่งคนที่เต็มก็คือเพลงแน่นอน
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่มีใครเต็มหรอกใช่
เอาแจ้งให้ทราบก่อน
แจ้งให้ทราบก่อน เล่นเล่นประมาณสี่สิบห้านาที
อ่าแรก
โอ้ เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าแต่ว่าไม่แบบว่าแบ่งแบ่งแบบสิบห้านาทีแรกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราให้น้องๆได้ได้เล่นกันทุกคน
แบ่งแบ่ง แบ่ง quarter ใช่
ใช่ประมาณนั้น
งั้นถามฝั่ง
แล้วอย่างแล้วอย่างทีมพี่เกณฑ์น่ะ
เออ
ต้องมาไปกับทีมพี่โป๊คนไหนที่รู้สึกว่า
เออ
ตัวตัวตัวเต็งของเรา
ตัวเต็งเหรอของผมมีกลับ
เยอะทีมเกสเยอะมาก
แต่ว่ามีสองเซนเตอร์ฮาล์ฟของผม
เออ
มีกระทิง
โอ้โห
แล้วก็มีนิชคุณ
โอ้โห
แต่เขากังวลไงเพราะว่าเขาไอ้นี่ไง
คือสองคนเนี้ย
เขากังวลว่าเขาเล่นบาสไง
เขาเป็นนักบาสแต่ว่าเขาฟิตไงเขาฟิตแล้วเขาเขาตัวใหญ่แล้วเขาแบบสามารถแบบว่าถ้าผมบอกว่ากระทิงวิ่งไล่ตามคนนี้นะ
ใช่ ใช่ อืม อืม
มีนวิ่งไล่ตามคนนี้อย่าปล่อยนะ
อืม
เขาจะเชื่อฟังแล้วเขาจะทำตาม
อ๋อ
อ๋อ
เพราะคือสองคนนี้โคตรฟิต
อ่า
แล้วตัวใหญ่ด้วย
และส่งสองคนนี้ประกบทีมพี่โป๊ปคนไหนดี
ก็ที
นี่นี่เดี๋ยวต้องมีคน man mark ผู้ชายคนนี้แล้ว
ของเขาจะสูงหลังเขาจะสูงหลังหน้าเราจะเตี้ยมันจะลงตัวมากหน้าเราจะบอกว่าไม่สูงมาก
คือจะมาโยนหม่งไม่ได้นะ
เออเออ
ไม่ได้ ของผมจะมุดแน่นอนวันนี้มุด เด่นคุณอย่างเงี้ยนัดเดทอย่างเงี้ย
เออขายหน้าตาเราขายหน้าตาทีมเรา
เราหน้าตา
เด่นคุณดีดี
อ่ะ แล้วทีมพี่พี่เกณฑ์คนดีของเราอ่ะแก๊งคนดีเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ เฮ้ย
ทำไมอยู่ทำไม
แต่ดีนะมีมี
เออทำไมใช่ไหม
ตัวเขาดีตัวเขาดีกับเกสอ่ะ
คือแก๊งแก๊งคนดีเนี่ยน่าจะมาหัวเราะหัวเราะกันซะเยอะเพราะว่าผมวางเจมส์จิมาริโอยืนกองหน้าก่อนเลย
ได้
อ่า
อ่าแต่ว่าแต่ว่าของผมก็จะมี
มอง
คนหนึ่งที่บ้าพลังหน่อย
อ่า
อเล็กธีรเดช
อ่า
อันนี้ผมอยากจะจับไปยืนฝั่งซ้ายแต่แบบอยากให้ยืนออกไปนอกเส้นน่ะให้ไปยืนข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกว่าฝั่งซ้ายเขาขอเล่นก็เลยแบบว่าก็ยกภาระหน้าที่ฝั่งซ้ายให้เขาให้เขาไปวิ่งขึ้นวิ่งลงของเขาแล้วก็คุณบอยก็มายืนเล่นตรงกลาง
เออ
ประมาณนี้อันนี้อันนี้หน้าที่ของผม
อย่างปี อย่างปีนี้มีเกณฑ์ทักไหมครับว่าใครจะชนะหรือว่ายังไง
คือจริงๆก็คุยกับพี่โป๊ไว้แหละว่าแบบ ด้วยความที่ผมกับพี่โป๊แบบเตะฟุตบอลด้วยกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าปีนี้ เราจะไม่มีการแบบว่าเราจะไม่มีการแบบว่า ยอมให้สีไหนยิงกัน
ออมออม แบบ
ง่ายๆ
ง่ายๆ
เราจะตั้งใจเล่นกันเต็มที่แต่ว่าเรื่องของมิตรภาพเรื่องของความเป็นนักแสดงอ่ะ
ของช่องสาม
ก็ก็มาอันดับหนึ่ง ใช่เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คือทุกคนอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรอกแต่ว่าเป็นนักกีฬาไงแต่ก็ทุกคนก็เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเราจะเล่นกันแบบ ก็ยิงประตูกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายแล้วให้สองคนฝากแฟนๆช่องสามกับงานฉลองครบรอบ
อ่ะเดี๋ยวผมฝาก โอเคก็วันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่แฟนคลับของพวกเราที่นั่งอยู่บนสแตนเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้อากาศร้อนอยากให้อยากให้ทุกคนนะเชียร์พวกเราสนุกให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ไม่ร้อนมากแล้วก็มีกำลังใจมากเขาส่งกำลังใจมาหาพวกเราผมก็ส่งกำลังใจกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน
ครับก็ครับ
ให้ให้พี่โป๊ป
ก็ ได้ได้
พี่ป๊อปของเรา
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาชมพวกเรา นักนักฟุตบอลนักแสดงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เราสามารถ มาทนร้อนตากแดดนะครับยังไงพวกเราก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตกล้องกลางครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกันก่อนนะคะถ่ายรูปนะคะ